ลั่นลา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 สวัสดีจ้า อยู่กับเราเราของเล่นสัตว์ของเล่นนะจ๊ะ ตัวแรกที่หมามาเดินโชว์เลย วู้ฮู้รอตรงนี้นะจ๊ะพี่หมา อ้าว monkey ลิง ลิงน้อยแสนซนของเราถือกล้วยสองอัน โอ้ย ตีลังกาได้ด้วย โอ้โห เก่งมากๆเลย พอแล้วพอแล้ว ให้ตัวอื่นเล่นบ้าง มา fish ปลา ปลาสีชมพู พิงค์สีชมพู โอ้ย ปลาแรงมาก โอ้ย อ่า ข้างนี้บ้าง โอ้โห โคตรแรงอ่ะ รอตรงนี้จ้ะ อ่า เมื่อกี้ปลาแล้ว ต่อมาปลาฉลามบ้าง shark ปลาฉลาม โอ้โอ้ มีลูกด้วย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ตัวนี้ไดโนเสาร์ตัวเล็ก นู่น นู่นตัวใหญ่ วัวยังขี่ได้เลยอะมา ลงจากหลังไดโนเสาร์ cow วัว cow วัว โอ้โห เดินตุ๊ปะตุ๊เป๋ ตุ๊ปะตุ๊เป๋เลย cow วัว มา elephant ช้าง ช้างนะจ๊ะ ไม่ใช่หมู เอ้ย เจ้าหมูนะ เอ้ย เจ้าช้างน้อยแสนซนอ่า มาดู ม้าลายบ้างดีกว่า zebra ม้าลาย และพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า